สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิว HONOR Magic V5 สมาร์ทโฟนที่รวมทุกความล้ำในมือคุณ ดีไซน์บางเฉียบ พร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำที่คุณต้องลอง เริ่มจากดีไซน์ บางเพียงไม่กี่มิลลิเมตร ตัวเครื่องพรีเมียม พลิกนิยามความบาง ดีไซน์บางเบาพอดีมือ จับถนัดมือ หน้าจอ AMOLED 6.7 นิ้ว 120 Hz สีสวยสดคมชัด ด้านประสิทธิภาพ HONOR Magic V5 มาพร้อมชิปเซ็ตสุดแรง Snapdragon 8 Elite Mobile Platform การประมวลผลลื่นไหล เล่นแอปหลายตัวก็ไม่สะดุด มี Gemini ผู้ช่วย AI ส่วนตัวจาก Google ที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณอย่างแท้จริง สภาพอากาศพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้าง
พรุ่งนี้ที่กรุงเทพมหานครจะมีอุณหภูมิ 32 องศา และมีพายุฝนฟ้าคะนองนะ
Gemini เมื่อไหร่ฉันจะผอม
ถ้าจะให้ผอมต้องควบคุมอาหาร และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
RAM และ Storage จัดเต็ม รองรับทุกการใช้งานของคุณได้สบายๆ กล้องของ Magic V5 ก็ไม่ธรรมดา กล้อง Advanced AI Honor Falcon ถ่ายภาพดุจภาพยนตร์ เซ็นเซอร์คุณภาพสูง ถ่ายภาพกลางวันคมชัด กลางคืนสว่างลด noise ดี โหมด Portrait ทำเบลอฉากหลังเนียน และมี AI ช่วยปรับสีภาพอัตโนมัติ แบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอน 5,820 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ทั้งวันแบบสบายๆ และด้วยเทคโนโลยีชาร์จเร็ว รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสาย 66 วัตต์ และไร้สาย 50 วัตต์ HONOR Magic V5 AI พับของจริงที่สุดความบาง